เงินเดือนออกปุ๊บหมดปั๊บทำแบบนี้แล้วชีวิตเปลี่ยน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเงินเดือนออกปุ๊บ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอใช้ ไม่ใช่เพราะคุณทำงานไม่หนักพอ หรือเงินเดือนน้อยเกินไปเสมอไป แต่เพราะขาดการวางแผนทางการเงินต่างหาก หลายคนมักใช้เงินไปกับสิ่งที่อยากได้ก่อนสิ่งจำเป็น หรือใช้เงินไปกับความฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้ทำให้คุณวนอยู่ในวัฏจักรเงินออกเร็ว หมดไว ไม่มีเงินเก็บ ในตอนนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 4 หัวใจสำคัญของการจัดการเงิน พร้อมเครื่องมือแล้วแนวทางปฏิบัติจริง ที่ช่วยคุณมั่งคั่งขึ้นได้ และเรื่องราวที่พิสูจน์ว่า ไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มต้นจากตรงไหน สิ่งที่สำคัญคือคุณเริ่มต้นวันนี้ 1. ความสำคัญของการวางแผน การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่หลายคนละเลย คนส่วนใหญ่มักใช้เงินแบบปล่อยให้หมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พอถึงสิ้นเดือนก็เครียด วนอยู่ในวัฏจักรเดิมๆ ทำไมต้องวางแผน การวางแผนคือเข็มทิศทางการเงิน หากไม่มีคุณก็เหมือนเรือที่แล่นไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จุดหมาย การวางแผนช่วยให้คุณมองเห็นรายได้ทั้งหมด รายจ่ายที่จำเป็น และเงินออมที่ควรมี วิธีเริ่มวางแผนง่ายๆ จดรายรับรายจ่ายทุกเดือน แยกค่าใช้จ่ายเป็นประเภท จำเป็น ฟุ่มเฟือย และการออม ตั้งเป้าหมายสั้น กลาง ยาว เช่น เดือนนี้จะเก็บเงิน 5,000 บาท ปีนี้มีเงินฉุกเฉิน 50,000 บาท อีก 5 ปีจะลงทุนสร้างทรัพย์สิน 2. เริ่มต้นได้การออมอัตโนมัติ อย่ารอให้เหลือค่อยเก็บ เพราะจะไม่เหลือแน่นอน การออมอัตโนมัติช่วยให้เงินเก็บกลายเป็นสิ่งที่แน่นอน ไม่ใช่สิ่งที่เหลือ วิธีตั้งระบบออมอัตโนมัติ กำหนดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เริ่มจาก 10%ของเงินเดือน ตั้งโอนอัตโนมัติ วันเงินเดือนออก ระบบจะหักเงินออมเข้าบัญชีออมทรัพย์ หรือกองทุนอัตโนมัติ ตรวจสอบทุกเดือนเพื่อให้แน่ใจว่าวินัยทางการเงินยังคงสม่ำเสมอ แม้จำนวนออมเริ่มต้นจะไม่เยอะ แต่ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุด 3. ออมด้วยจำนวนที่ดีต่อใจ หลายคนพอพูดว่าออม 10%ของรายได้ก็รู้สึกหนักเกินไป สิ่งสำคัญคือเริ่มจากจำนวนที่คุณสบายใจ ทำไมถึงสำคัญ เงินออมต้องไม่ทำให้เครียด ต้องสามารถทำต่อเนื่องทุกเดือน เป็นการสร้างวินัยบวกกำลังใจให้ก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ ตัวอย่างเช่น เงินเดือน 15,000 บาท เริ่มออมเพียง 500 บาทต่อเดือน เมื่อทำต่อเนื่อง 6-12 เดือน จะเริ่มเห็นผล และสามารถเพิ่มจำนวนเงินออมได้เอง 4. เป้าหมาย 100,000 บาท เงินเก็บ 100,000 บาทคือจุดเปลี่ยน เพราะจะทำให้คุณเชื่อว่า ฉันทำได้จริง ๆ ประโยชน์ของเป้าหมายเงินเก็บก้อนแรก สร้างแรงผลักดันทางจิตใจ เพิ่มความมั่นใจในการออมต่อเนื่อง ช่วยคุณมองเป้าหมายใหญ่ เช่น การลงทุนระยะยาว หรือซื้อบ้านหรือรถได้ชัดเจนขึ้น การมองเป้าหมายเล็กก่อน จะทำให้คุณไม่รู้สึกท้อแท้ใจ และพร้อมพัฒนาตัวเองไปทีละขั้น เครื่องมือที่ช่วยให้การเงินมั่นคง 1. เงินสำรองฉุกเฉิน ควรมีเงินสำรอง 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายจำเป็น เก็บไว้ในที่เข้าถึงง่าย เช่น บัญชีออมทรัพย์ หรือกองทุนตลาดเงิน ทำให้คุณรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน โดยไม่ต้องก่อหนี้ 2. การลงทุนระยะยาว เริ่มศึกษาหุ้นหรือกองทุน ใช้กลยุทธ์ DCA ลงทุนจำนวนเท่าเดิมทุกเดือน ลดความเสี่ยงและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว 3. การติดตามและปรับปรุง ตรวจสอบรายรับ รายจ่ายทุกเดือน ปรับแผนให้เหมาะกับสถานการณ์ เช่น เพิ่มเงินออม หรือเปลี่ยนประเภทการลงทุน สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องและการปรับปรุงให้เข้ากับชีวิตจริง ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงหนี้บริโภค ใช้บัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลอย่างระมัดระวัง ชำระเต็มจำนวนตรงเวลา ไม่ปล่อยดอกเบี้ยกิน อย่าลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้จริง ศึกษาให้เข้าใจก่อนลงเงิน ลดความเสี่ยงและป้องกันการสูญเสียเงิน อย่ารีบร้อน การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลา เริ่มจากเล็กๆ แล้วต่อยอดไปเรื่อยๆ การออมเล็กๆ แต่สม่ำเสมอทุกเดือน ศึกษาและลงทุนอย่างเข้าใจ วางแผนการเงินและตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน เทคนิคเพิ่มเติมสำหรับผู้เริ่มต้น ตั้งงบประมาณรายวันหรือรายสัปดาห์ แทนที่จะคิดเป็นเดือนทั้งหมด ทำให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น ใช้หลักการเก็บก่อนใช้ แบ่งเงินออมทันทีที่ได้เงินเดือนออก เงินที่เหลือจึงค่อยใช้จ่าย เลิกนิสัยฟุ่มเฟือย พิจารณาก่อนซื้อว่าสิ่งนี้จำเป็นหรือเปล่า ลดการซื้อของที่ไม่ได้ใช้จริง สร้างรายได้เสริม แม้เพียงเล็กน้อย เช่น ขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ เพิ่มเงินออม และลดความกดดันทางการเงิน บันทึกความก้าวหน้า ทุกเดือนตรวจสอบเงินเก็บและการลงทุน ให้กำลังใจตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมาย ลองนึกถึงคนที่เริ่มต้นชีวิตทางการเงินจากศูนย์ เงินเดือนเพียง 9,000 บาท แต่ติดหนี้รวมกว่า 400,000 บาท หลายคนอาจคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่ยากเกินจะฟื้นตัว แต่สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเริ่มต้น หรือขนาดของหนี้ที่มีอยู่ แต่เขาเริ่มจากการออมเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ทุกเดือน แล้วค่อยๆ ศึกษาการลงทุนอย่างเข้าใจ โดยเริ่มจากการลงทุนที่เสี่ยงต่ำและสามารถติดตามได้ง่าย ก่อนค่อยขยับไปสู่การลงทุนระยะยาวแบบ DCA 4 ปีต่อมา เงินเก็บเพิ่มขึ้นเป็น 1 ล้านบาท และในอีก 2 ปีถัดมา เงินออมรวมการลงทุนขยายไปถึง 2 ล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเวทมนต์ แต่เป็นผลลัพธ์ของวินัยทางการเงิน บวกการวางแผนที่ชัดเจน บวกกับความสม่ำเสมอ นี่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าจุดเริ่มต้นไม่สำคัญเท่ากับการเริ่มต้นจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเดือนน้อยแค่ไหน หรือมีภาระหนี้เท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือ คุณเริ่มวางแผน ออม และลงทุนอย่างมีระบบตั้งแต่วันนี้ การวางแผนการเงินและวินัยในการออม คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง เริ่มจากออมอัตโนมัติ ออมจำนวนที่ดีต่อใจ ตั้งเป้าเงินเก็บก้อนแรก ลงทุนอย่างเข้าใจ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ หรือมีภาระหนี้เท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือ คุณเริ่มต้นวันนี้ เริ่มจากเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต หากคุณฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับทางการเงิน และเริ่มต้นสร้างชีวิตที่มั่งคั่งอย่างมั่นคงครับ สวัสดีครับ